ตัวอย่างตัวสุดท้ายของหนังเรื่องมือปืนจากผู้กำกับ Four Kings เพิ่งจะปล่อยออกมา หนังดุดันจริงจังตามแบบฉบับผู้กำกับ และเชื่อว่ามีแฟนหนังติดตามเข้าไปรับชมแน่นอน มือปืนหนุ่มผู้จะล้างมือเพราะหญิงอันเป็นที่รัก และดูจะเป็นแนวทางแอคชั่นผสมโรแมนติก แต่ว่าตัวอย่างดูจะเน้นไปที่แอคชั่นและความดิบเถื่อนมากกว่า ผมเลยอดไม่ได้ที่จะคิดว่า ถ้าตัวอย่างหนังชูความรักเป็นตัวนำแล้วตามด้วยแอคชั่น ตัวอย่างอาจจะดึงดูดได้มากกว่านี้ เหมือนจอห์นวิกที่ใส่ศิลปะลงไปในการเข่นฆ่า เหมือนดอกกุหลาบที่พันกระบอกปืน ว่าแล้วก็คันไม้คันมือ ขอลองตัดตัวอย่างเล่นๆแบบที่บอกไปมาดูหน่อยดีกว่า
แล้วหลังจากนี้เพชรจะเลิกรับงานได้จริงๆหรอ
ได้สิทราย
ถ้ามึงจะเลิกกูก็เลิก กูไม่อยากติดค้างเหี้ยอะไรมึง
ไป แล้วไม่ต้องกลับมาหากูอีกเลย
งั้นเรากลับไปอยู่บ้านด้วยกันนะ
ทรายยังอยากอยู่กับคนน้องเพชรอีกเหรอ
มึงยังอยากที่จะอยู่นอกลูกกรงกับลูกกับเมียมึง
ฆ่ามึงว่ะ จอดรถ แล้วยิงจริงไว้ข้างทางเลยว่ะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผู้กองยังไม่รู้อยู่ว่าใครเป็นคนยิงผู้ใหญ่
ใจเย็นๆหน่อยสิครับกำนัน ตำรวจสืบสวน ไม่ได้มานั่งเปิดไพ่ยิปซีดูกัน
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่ใช่ไหม
มึงออกไปจากตรงนี้มึงออกไปไม่ตายก็ติดคุกว่ะ
ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะ มันเลิกยาก
ถ้ามึงไม่บอกกูเนี่ย มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องเจอกับอะไร
คือไหวจริงเหรอพี่ ทั้งที่พี่ต่อไม่เสร็จกันไปชัดเลย
งานนี้ใครเป็นคนสั่ง
<laughs>